ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเคราคำเดิมหงแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ปีเตอร์เคราอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลยังคงยืนยันคำเดิมว่าสโมสรเก่าจะก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ การแข่งขันแย่งแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีจนถึงตอนนี้เป็นการแข่งขันของ 3 ทีมทั้งอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลซึ่งทางเคราที่เคยพูดตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นว่าหงแดงจะได้แชมป์จนถึงตอนนี้ที่เป็นช่วงโค้งสุดท้ายก็ยังยืนยันคำเดิมว่าทีมเก่าจะทำได้สำเร็จผมบอกว่ามันจะเป็นลิเวอร์พูลที่จะได้แชมป์ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นและผมก็คิดว่าหลายคนคงบอกว่าผมเอ็นเอียงซึ่งพวกเขาก็อาจจะพูดถูกอยู่บ้างเครากล่าวผ่านทาง Hawksbee and Jacobs Show แต่อาร์เซนอลก็กลับมาอยู่ในวงสนทนาสำหรับผมแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเต็งเมื่อพิจารณาจากประวัติศาสตร์ซึ่งคุณจะบอกว่ามันเป็นการแข่งขันของม้า2ตัวแต่อาร์เซนอลพาตัวเองกลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งในตอนนี้ด้วยจำนวนเกมที่อาร์เซนอลเล่นและเกมที่พวกเขาชนะมันน่าเหลือเชื่อมากถ้าพวกเขาได้ผู้เล่นที่บาดเจ็บกลับมามันจะเป็นการแข่งขันของม้า3ตัวอย่างแน่นอน แต่ผมยืนยันว่าเป็นลิเวอร์พูลผมคิดว่าพวกเขาสามารถทำมันได้สำเร็จคริสบัสคอมจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่าแอนดรูโรเบิร์ตสันได้เข้ารับการสแกนข้อเท้าของเขาที่เมอร์ซี่ไซด์ในเมื่อวานนี้ด้วยความคาดหวังว่าอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของเขามีในเกมกับทีมไอร์แลนด์เหนือจะเป็นเพียงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นด้านลุยส์สตีลจากเดลิเมลรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลและทีมชาติสกอตแลนด์ต่างหวังว่าแอนดรูโรเบิร์ตสันจะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บที่สาหัสและรุนแรงนี้ได้อย่างไรก็ตามยังไม่แน่นอนว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมต่อไปกับสโมสรหรือไม่และหวังว่าเขาจะหลีกเลี่ยงการไม่ได้เล่นในเกมที่เหลือสำหรับฤดูกาลนี้ไปด้วยเช่นกันยังไงทางที่ดีที่สุดก็รอเจอร์เก้น คล็อปป์แถลงข่าวความพร้อมในวันศุกร์น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับจะได้รู้ว่าร็อบโบเจ็บเยอะไหมและใครจะพร้อมกลับมาได้แล้วบ้างนะครับ BBC Sport รายงานว่าเดสเทเลอร์อดีตหัวหน้าแมวมองบอร์นมัธพูดถึงริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลที่เขาเคยร่วมงานมาด้วยในสมัยที่อยู่ที่บอร์นมัธด้วยกัน ริชาร์ดเป็นคนที่น่าทึ่งอย่างมากเขาพูดได้หลายภาษาเขาพูดภาษาอิตาลีและภาษาฝรั่งเศสได้คล่องเลยและเขามี IQ ด้านวิชาการสูงแต่ก็มี IQ ฟุตบอลที่สูงมากในแง่ของความเป็นผู้นำการเจรจาและการสังเกตทางเทคนิคเมื่อเขามุ่งความสนใจไปที่นักเตะคนไหนแล้วเขาจะต้องรู้ทุกเรื่องของนักเตะคนนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าริชาร์ดจะประสบความสำเร็จที่สโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและยิ่งมากขึ้นไปอีกเมื่อเขามีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอยู่เคียงข้างเขาเขาจะเจริญรุ่งเรืองกับที่นั่นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียว ก็หวังว่าริชาร์ดฮิวจ์และไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะประสานงานกันแล้วนำผู้จัดการทีมที่เหมาะสมที่สุดมาสู่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ นิวโจนจโกรายงานว่าอูไน เอมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าก็โผล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของสโมสรลิเวอร์พูลในกรณีที่พวกเขาพลาดในการคว้าตัวชาบิลอนโซจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน ดูเหมือนว่าเอเมรี่นั้นอยู่ในเรดาร์ความสนใจจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปและเขาก็เป็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดประธานกรรมการบริหารด้านฟุตบอลของ FSG นั้นชื่นชอบเช่นเดียวกัน ความสามารถของเอเมรี่ได้รับการเฝ้าติดตามมาตลอดในฤดูกาลนี้และผลงานของเขาที่วิลล่าก็พิสูจน์ได้เลยว่าถ้าเขามีขุมกำลังและทีมที่แข็งแกร่งเขาก็จะพาทีมขยับเข้าไปใกล้กับการประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย นอกจากเอเมรี่แล้วชื่อของแกรี่โอนิลผู้จัดการทีมวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ก็อยู่ในรายชื่อของความสนใจของ FSG เช่นกัน อาแจ็คลิสชื่อลินเดอร์กุนซือใหม่ซัมเมอร์หน้า รายงานข่าวจากฟาบิโซโรมาโนเปิดเผยว่าเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนดังของหงแดงลิเวอร์พูลมีรายชื่อเป็นแคนดิเดตกุนซือใหม่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ลินเดอร์มีโอกาสจะได้กลับไปร่วมงานกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกครั้งที่เนเธอร์แลนด์หลังอาแจ็กซ์แสดงความสนใจอยากได้ตัวมือขวาของเจอร์เก้น คล็อปป์ไปเป็นกุนซือใหม่ในซีซั่นหน้าโค้ชชาวดัตช์วัย 41 ปีจะย้ายตามคล็อปออกจากถิ่นแอนฟิลด์ซัมเมอร์นี้และเจ้าตัวแสดงเจตนารมณ์ไว้ชัดเจนแล้วว่างานต่อไปของเขาจะเป็นงานคุมทีมพร้อมแย้มเป็นไหนว่าเตรียมจะดึงวิตอร์เมตอสหนึ่งในทีมงานของคล็อปไปนั่งแท่นเป็นมือขวาด้วย ด้านพอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าเปปินลินเดอร์ผู้ช่วยคนสำคัญของเจอร์เก้น คล็อปได้รับความสนใจจากสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคือเรื่องจริงเขาคือหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความสนใจอย่างมากคนหนึ่งเลยทีเดียวในเวลานี้มีรายงานว่าอาแจ็คได้ทำการต่อสายตรงมาปรึกษาลินเดอร์เกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับจอร์แดนเฮนเดอร์สันในเดือนมกราคมที่ผ่านมาและทั้งคู่อาจจะได้กลับมารวมตัวกันในลีกในเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาลหน้าอีกครั้ง แน่นอนว่าเขาจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไปพร้อมกับคล็อปและเขาจะไม่รับช่วงต่อจากคล็อปในฐานะผู้จัดการทีมคนต่อไปที่ลิเวอร์พูลไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามสำหรับอาแจ็คตอนนี้มีจอห์นฟานชิปตำนานสโมสรรับงานคุมทีมแบบขัดตาทัพนับตั้งแต่ปลดเมาลิสสไตล์ไปเมื่อตุลาคมที่ผ่านมา ทางนี้ลินเดอร์ร่วมงานกับลิเวอร์พูลครั้งแรกเมื่อปี 2014 ในฐานะโค้ชอะคาเดมี่ก่อนจะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ ลินเดอร์เคยมีประสบการณ์คุมทีม NEC ไมเนเกนอยู่ 5 เดือนก่อนจะแยกทางเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2018 จากนั้น return กลับมาทำงานให้ลิเวอร์พูลอีกครั้งในฐานะทีมสตาฟของคล็อปซีซั่น 2018 ถึง 2019 คริสบัตคอมนักข่าววงในสายหงแดงจากเดอะเทเลกราฟเชื่อมั่นว่าเส้นทางของเปปินลินเดอร์จะมาบรรจบพบกับสโมสรลิเวอร์พูลใหม่อีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมอย่างเต็มตัวแน่นอนสำหรับบางคนที่คิดว่าทำไมสโมสรลิเวอร์พูลไม่พิจารณายื่นข้อเสนอให้เป๊ปลินเดอร์เข้ามาแทนที่เจอร์เก้น คล็อปในทันทีหลังเลย ไม่ใช่ไม่ยื่น พวกเขาเคยยื่นแล้ว 2-3 ครั้ง แต่ได้รับการปฏิเสธทั้งหมด เนื่องจากว่าเขาให้ความเคารพในตัวคล็อปมาก และอยากที่จะโปรเจกต์ยาวนานที่สโมสรแห่งนี้ร่วมกันในตอนนี้ อย่างไรก็ตามในอนาคตข้างหน้าหากเป๊ปพิสูจน์ตัวเองได้ในฐานะเฮดโค้ชที่ประสบความสำเร็จจากทีมอื่น มันก็มีความเป็นไปได้มากที่เรื่องการกลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้ง ในฐานะผู้จัดการทีมเต็มตัวจะเกิดขึ้นได้ อย่างไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้ เนื่องจากเป๊ป ลีนเดอร์ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลและเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อสโมสร และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไมเคิล เอ็ดเวิร์ดประธานกรรมการบริหารด้านฟุตบอลของ FSG อีกด้วย ลิเวอร์พูล FC รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการประกาศงบดุลประจำฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งสโมสรลิเวอร์พูลมีรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์จากการดำเนินงานเชิงพาณิชย์อีกด้วย รายได้เกี่ยวกับสื่อลดลง 19 ล้านปอนด์เหลือ 242 ล้านปอนด์ รายได้ในวันแข่งขันลดลง 7 ล้านปอนด์เหลือ 80 ล้านปอนด์ รายได้เชิงพาณิชย์ ธุรกิจด้านการค้าเพิ่มขึ้น 25 ล้านปอนด์เป็น 272 ล้านปอนด์ ค่าใช้จ่ายในด้านการบริหารเพิ่มขึ้น 17 ล้านปอนด์เป็น 562 ล้านปอนด์ รายได้โดยรวมคงที่อยู่ที่ 594 ล้านปอนด์ ขาดทุนก่อนหักภาษีอยู่ที่ 9 ล้านปอนด์ ซึ่งในช่วงระยะเวลารายงานของปีจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2023 รายได้จากเชิงพาณิชย์เพิ่มขึ้น 25 ล้านปอนด์ จนกลายเป็นแหล่งรายได้ที่ใหญ่ที่สุด จากแหล่งรายได้หลัก 3 แหล่งของสโมสรอีกด้วย การเพิ่มขึ้นของรายได้เชิงพาณิชย์ทำให้การลดลงทั้งในด้านสื่อ และวันแข่งขันสมดุล ซึ่งส่งผลให้รายรับโดยรวมสำหรับช่วงเวลานี้ยังคงเหมือนเดิมกับปีที่แล้วที่ 594 ล้านปอนด์ พูดสั้นๆ ง่ายๆ ให้เข้าใจได้ก็คือ แบบนี้ไม่โดนลงโทษอะไรเกี่ยวกับกฎการเงินนะครับ ความสำเร็จเชิงพาณิชย์เกิดขึ้นได้จากการเติบโตอย่างแข็งแกร่งในความร่วมมือและการทัวร์ปรีซีซั่นที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยการเล่นเกมในประเทศไทยและสิงคโปร์ การดำเนินการค้าปลีกของ LFC ยังมีปีที่เป็นประวัติการณ์ในด้านรายได้ด้วยร้านค้าใหม่ 7 แห่งที่เปิดทั่วเอเชีย และการดาวน์โหลดแอป LFC Store ใหม่มากกว่า 350,000 ครั้ง ซึ่งเป็นแห่งแรกในอุตสาหกรรมฟุตบอล นอกจากนี้ยังเป็นปีแห่งสถิติการก้าวเข้าสู่ร้านค้าลิเวอร์พูลทั่วโลกของสโมสร โดยมียอดนักช็อป 2.5 ล้านคน ซึ่งรวมถึงมากกว่า 10,000 คนทุกวัน แข่งขันที่แอนฟิลด์ คาริอุสซอย้ายเล่นลีกเลี่ยนซัมเมอร์นี้ ลอริส คาริอุสผู้รักษาประตูมือ 3 ของนิวคาสเซิลอาจได้ย้ายมาอยู่ในเซเรีย โดยถูกเสนอให้โรม่าเมื่อเร็วๆนี้ นายทวารชาวเยอรมันวัย 30 ปีเป็นตัวเลือกลำดับ 3 ของทีมแดนอีสานของอังกฤษ โดยลงเล่นไปเพียง 2 เกมนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 ขณะที่สัญญาของเขาจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ คาริอุสกระตือรือร้นที่จะไปอยู่ใกล้คู่หมั้นของเขาอย่างดีเลต้า เลออตาพรีเซนเตอร์ของ DAZN ให้มากขึ้น และเพิ่งเปลี่ยนตัวแทนเป็นเคอร์คัม ซึ่งเป็นเอเจนซี่นักเตะที่มีส่วนร่วม โดยอเลสซานโด ต็อกชีและเคลาดิโอ มาคิเซโอ อดีตกองกลางยูเวนตุส ขณะที่เวลานี้กำลังทำงานเพื่อค้นหาสโมสรในเซเรียอาให้กับผู้รักษาประตูรายนี้ ตามรายงานจากตุโต้แมกโตเปิดเผยว่าคาริอุสถูกเสนอให้โรม่าเมื่อเร็วๆนี้ ก่อนตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึง แต่พลพรรคเจาโลลอสซี่ระงับความคิดนี้ไว้ชั่วคราว โดยจำเป็นต้องแต่งตั้งกุนซือถาวรก่อน ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ามือกาวัย 30 ปีจะถูกเสนอให้กับสโมสรอื่นๆในเซเรียอาที่ต้องการผู้รักษาประตูรวมถึงมอนซาและโตริโน ซึ่งคาดว่าจะรับข้อเสนอสำหรับมิเคเล่ ดิเกรอาริโอและวานยามิลินโควิชซาวิชตามลำดับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ